บอกไอ้ชั้นเอาบอกเป็นอะไรอันนั้นเมื่อกี้นี่คือว่าโทรอันน่ะหาคันคือว่าอะไรคือว่าอันนั้นเจ้าที่นั้เนาะคนมีความหักเนาะคือว่าบิดซ้ายบิดขวาเนาอกขวาเม่อันนั้นมีอันนั้นคนโทรหาเมื่อกี้นี่น้อยหนึ่งผู้เบาผู้เบาโทรหาโตอันนั้นผัวเพื่อนในระบาที่ขตุขตุก้อนเนี่ยเออเนาะผัวเมียเราได้เออเฮาบอทันเออเนาะเฮาเออนต่ผู้เบาผู้สาวเนาะ ฮาตุกอนโอโหไปหับเมีเยรือเปล่าเอรเคยไปแกงไงเราเป็นอะเฮ้ยคนเนี้เออเอาแล um ้วเฮ้ยเต้โเฮ้ยรดมันบ่สำมีอะไรหรือเปลเฮ้ยเต้อันนี้เป็นเมียนะมีคนของใจผ่นโพมาเมื่อกี้นี่บิดไส้บิดควาบิดควาบิดไส้เยอะ คือว่าอันนั้นแท้แต่ว่าอันนี้บอกคนมีความหักเทาก็บบกเคยจะเถื่อนเนาะบอกคำมงเนาะแมบิดอะไรอันนี้อันรอได้เนาะบิดคืองูได้เขียดหรือเปล่าแม่นแมนนั่นคือบิดคืองูได้เขียดนี่แหละบอเบนว่างูงูได้เขียดได้งูวันนี้ไปทางงูงูได้เขียนเนาะงูกินเขียดว่าสิถ้ามันบิดเกี่ยวัันี่แหละออันนี้แหละคนมีความหักเนาะเทากับบุกเคย อันพอคนมีความหักอจะเถื่อนจว่าความหักความหมักความหักมาอมาอย่างมาคุ้มมาคุ้มเหมือนน้ากระทุมก็มันก็กระชุมมันกุ้มเออบอสุ่มงุ้มตอเหินว่าความหักมาพอๆเหมือนกระทองงุ้มหัวแบบนอยอบเป็นใจใจว่านันนันความหักมันมาแห้งบอการัน อันเมื่อค่ำเมื่อเนี่ยจะลืมได้จะลืมน่องลืมหนุ่มได้ไปลืมกันได้บ่ลืมได้จะลืมไปย่าให้ลงอย่าลืมได้เราอ่ะนะลืมกันบ่ได้แล้วเนาะมีอันบ่ได้เจอไม่จะลืมเป็นดจเออไม่ได้ลืมบ่ลืมแม่นบ่เจอเป็นในใจอยู่ในใจเสมอคือตายอรละไทยนี่ฮู้บ่เห็นบ่อยู่ในใจเสมออยู่ในใจเสมอ ลืมกันในเต็มที่เลยเนาะเออเพิ่นได้ดีเลยลืมกันในปอไได้น่ะที่เ่าตุบตู่นะไปหาหมกจอนหมกแดงเนาะอืมโอ้แต่ละคนมีความห่านในเพื่อเพื่อนนั่นนี่แหละทุกคนนะเไม่ได้เนาะสองตู้นี่คือบ่ทรงสารเพื่อนบ่สองตู้อันนี้นะตู้ค่ายกับตู้ก่อนบ่ทรงสารเพื่อนบ่ไอซาน จะสู <laughs> ้ซานกับพจักแม่สิว่าเนาะอ่าความมันโบแมนคนเพราะฟองใจเนาะมันโบแมนคนคนที่ใช่ไปใช่ไหมเออากันวัดสิอยู่ซื้นคืนอยู่ต่อไปครับรถมันโบแมนคนที่ใช่มักกันยูมันกันบ่ได้เนาะเป็นยังไงเป็นยังไงตู้พายบราเคยโทรหาเจ้าบ่โบได้เราเคยโทรผมมันจะมีเบอร์เจ้าบ่ยังจะโทรอยู่ตะกี้ตะกี้เล้ก่อนแต่เพิ่นไปอันนี้ได้แต่เพิ่นไปเ็จ้าแม่กินกุ้งเราโบเคยโทรไปหลย จะว่าปันใจใหม่แล้วเจ้าเพียรยังไงหรือว่าเรามีผู้ชาวใหม่หมดเนาะจันมีคนใหม่เด้อเป็นแน่นี่อันนี้ฮะมีคนใหม่ก็นี่ก็เจ้าก็มีเก่าเนาะเจ้าก็มีเราก็มีย่านเด้อจันทูกภัยนี่ยมีใหม่แล้วไปในยังไงเนาะหรือว่าโทรศัพท์เราตกน้ำแรือเปล่าเรื่องว่าเราเปลี่ยนเบอร์เครื่องใหม่แล้วเรา จำเบอบ่ได้บ่เนาะหราโทรศัพท์เราพังโทรมาบ่ไดเราว้สิ้นเดือนเดือนหนึงเราจะมาเนี่ยหรื่าได้เดือนนึงเราจะมาบ่เราเดือนหนึจะมาล่นช่วงบุญนี่ยังนนะขาเจ้าเห็ดบุญอะนนี้นชเออบุญเขาเรอแกงกอกนี่นะเาเขาปนชาบ่เมรดินบุญเขาบุญเข่าประดับดินนี่นะก่อนดับดินะดบุญิขนวจิมาเข่าประดับดินใครวะดจ้าวจ้าเออ โอ้พนเราพนสีมาอยู่ได้เลยพนเราหันทุกวันแล้วมามาหันมาด้วยความผิดหวังและบาดเนี่ยผิดหวังตังตังใจไม่ผิดหวังผลตั้งและสิตั้งใจและผิดหวังกับอะไรบ้างขาเห็ดกินมันขำแบบปติได้ซื้อว่าตู่พายนี่ คือว่าอกหักอะไเต็มร้อยเลยบาทนีหักทั้งสองอืมหักทั้งสองเซียวอือทั้งตู้ก่อนตเสียวชองเสียวก็ไม่ได้ญาติกันกินชมผักแล้วแบบนี้อืเนอะโอ้คือคนร่อยะยังไม่ได้คุยกันเลยได้เสียวชองเสียวนั่นได้แต่รอบรอบตัวไปหาชาวลาหน่อยเนี่ยรอบตัวนี้ไม่ได้โทรหากันเลยเดือดแห้งหรือนังนนั้นยังโทรหาอยู่ตันผิดกันตอนโทรหาชาวตอนนั้นนะชุดนี้ทัน ตุกคอนบบโทให้อภัยคนก่อนตุภัยอภัยเลยไปแต่กับตูมีนะตูมีประหารคนเลยนะแมนแมนตูมีเป็นไอคิดเลยเพรว่าช่วงนี้คือว่าบบให้อภัยอันเอาตูมีถือกันไมเอาตูมีไปเสียวเสียวเลยเพราะว่า้บให้อภัยตุภัยเด็ดขาดเนาะใหยแห้งเออหายเพิ่ะว่าหายเรื่องเศร้าสั่นก็บพราแห้งวันนี้มาหายเรื่องเศร้าละน้อยว่าตู่ว่าเราตู่พายค่ะว่าเราห่วง ือเราสีให้หันหัวอัยังเราวะพอบได้คอบดได้อันยังเขาวะบได้เป็นชูเป็นแฟนกันเราวะได้บรไดจองไว้เราวะถ้าจีบก็จีบแล้ววอลว่าุ่นแ้วก็คือห่วงเราบอกโอ้ท่านี้ก็จะใส่น้ำน้ำอะไรน้ำปลาน้ำบ๊บบน่ะปา้น้ำปลากันน้ำบ๊อบปลากันมีข่อยเข่าบดได้หนึ่งงไปเขาที่กนกอนไปน้ำปลาพูดว่าน้ำาดานจอมาดานจังแม็นี่ย ล0ยเม็ดบเจ่ยมอสามสิบคนที่สจะเจาแล้วไปหัวเพื่อนใหม่จะเจาะไปใส่เพือนเจ้าอยู่พุนเพือนเจ้าอยู่พุนคอเพือนาบหนใช่ว้าเดลัตกแหล่่ตัวนี้เื่อนตัวนี้ไหไปห้ลูกสาวว่ะบ่ันนี่ะได้ไปอยู่พุนแล้วบุ่นเก้าเม็ดบ่ันนี้นั่น จะเห็นงานจัดพูดเลเนาะดังเฮือนลังนี้บ้เ่ยไปเห็นบ่เือนก่อนสิบเมตรคณเก้าเมตรโอ้จะได้มาพ้อบ่เห็นพอดวงแล้วบาดนี้ี่นาเนี่ยไปนี่เห็นบ่พร้อมซไเอ้อจะได้กินเหล่าพอดวงแล้วนาะนางเนาะบานนี้เนาะอเห็นบ่อาน้าเนี่ยลงไปนเห็นหาน่ลางาใหญ่บ้นพูดดอยู่พุ่งหอ้ท้งหลังใหญ่บานนี้ ตกแรงคอยกุงปีน่อคอยซื้อรถไตกแรลงหาจดยตกแรงหาจมาตกแรงบางคนสิมาอยู่ได้ยินว่าวอ่ะนั่นนี่นะทางไหนไดนบางคนบางคนตัวก่อนกับตัวพายได้ยินยัหดับแตกแ่ายแตกเนาะเออ ดินกีนองโอ้ดินลาับอันนั้โอ้ดินเจ้าขาอยู่นี่แต่คนซื้อพูนตะหนเสียงก็ลงตะุกข้างของน้องข้างล่างน่ตกลงน่ะจักไผเคินไพบโเขิรนคอยลินันนี้ก็หมุนวัดนึงน้มันไงเงาะโบทุก่ยังกินมันในก็ไดว่าแล้วว่าสอู้สเท่านี่ ตู้อันหน้าทุกสารแต่ตู้ขายเลยไปหาเงินหาเงินทารตู้ขายเลยเราตั้งใจไปหาเงินหาเงินผลเราไปมาหาเงินมาครับอีกบาทนี่ครับบานแฟนโตเป็นเมียเผิ่นอันนี้แหละคืออันอันแฟนเขาผู้สาวอายเพื่นเขาผู้สาวอายแมนคนนั้นได้อิ้นอึนแต่ได้ว่าอันผู้สาวผู้สาวกว่าท่านับเป็แฟนเขา อ่าคืวเป็นเมียเขาแล้วเนาะเนาะเป็นแฟนยาวเนาะแต่เป็นผู้สาวบอกแล้วเขาเขาเนี่ยได้เป็นสู้เป็นแฟนเป็นลูกเป็นเมียแล้วโตัเนี่ยได้จะเป็นแต่ผู้บ่าวผู้สาว่นะผู้บ่าวผู้สาวแต่เขาจะเอือนเหรอแฟนเขาผู้สาวอ้ายยังวะอ่าสงสารเพื่อนแฟนเขาผู้สาวอ้ายนี่เจำไว้ชมชานเขาบอกจำไว้ชมชานมาสองคนเนี่ยบ่ ปดี๋ละตอบดูเจ้าบัชงชานก็บอชงชานเนาเออชงชานเหมือด้นก็เชที่าได้เนาเขาบอกมักแลว่าเขาจะมโทเนาะเขาหมักเขาโทรท้ามเจ้า็บอกว่าทับทัชงชานกันอนะอาใจไว้เด้อสิเด้อใจไว้บอกอดใจไว้เด้ออดใจเนี้นะลืมใจไว้เด้อวเนาะเีให้ลืมคปรอดเนาะให้ลืมน่องซาเิเนาะ อดใจไว้เด้อทำเป็นเน้อครูขามันอันจะคบกันคือเก่าไอ้เชี่ยการมาแมนเนื้อครูขาก็จบไปอืมไอ้เชี่นะสิเป็นไปได้บ่บ้านนี้เราฮะกระเจ้าสิบบ่